ตามไปหน่อยเอ้ย ขึ้นขึ้น เออ เปียว เปียว ถ้าขึ้นบอกก่อนไม่ได้เปรียบอยู่แล้วนะ
ปามาได้กัน
ขึ้นปุ๊บเขาได้เปรียบอยู่แล้ว
พี่เบียร์ครับพี่เบียร์ครับหมูหมูไหม้หรือยังครับหมูไหม้หรือยังครับ
หมูไม่หมูหมดแล้ว
หาหมูยังไม่เจออยู่ครับช่วงนี้ หาหมูยังไม่เจออยู่
ไม่เหลือไม่เหลือ
มาจ่ายค่าไฟหน่อย
ไม่เหลือไม่เหลือ
ข้ามไปข้ามไป สวยงาม ขึ้น เออ ขึ้นทุกลูกอ่ะ ยกน้องยก ได้ป่ะเนี่ย อยู่ห่างก่อนนี่มันลูกเอ้ยเปียววะก่อนนี่มันถึง
ขึ้นสูงอีกขึ้นสูงอีก
เดียว แพ้ก็ได้เปียววะเอ๊ะนิดเดียวก็ได้ กล่องให้มันขามก็ได้ แรงเลย นอกเปียว
เอาเริ่มไหมเริ่มไหมไม่ได้หรอก ค่อยข้ามไป
เตะมันถือเครื่องหน่วยก็ได้ รอเขาเด้อรอเขาเด้อ
เป็นจะบอกว่า
เอาต่อไหม
เขาบอกใหญ่เขากับแตะ
ไหมไหม
แตะก็ได้เปียวแตะแตะ คือได้หลายคือหลายจะช้าไปเลย แตะก็ได้ฟ้องก็ได้
ครับ
แดกก็ได้จอดก็ได้
มันบ่ได้เด้ครับ มันจังซี่มันก็ต้อง นับมือคือเอาครับ มันต้องจ่ายกันต่ำพันหนึ่ง
หกแปด
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ดีมากดีมากดีมากอะไร
อุ้มอุ้มมือนี่เนี่ยอยู่เว้ย
เพราะแบบที่เราเคยเล่นแบบมากมาก
อุ้มอุ้มมือนี่เนี่ยนิดนึง
ไปเลยไปเลยไปเลยสบายสบาย
ตีล็อกก็เด้อ
ลงไปเลยนะเจ็ดห้า
ล็อกล็อก ล็อกเอา เออแต้มแล้วนั่น
ใจ
ล็อกนะล็อกนะ
เออเออถ่วมอยู่นั่นที
เอ๊ะรวมเลยครับตะกอน ไปไปนั่งก่อนก็ได้ครับครับครับเดี๋ยวไม่ไม่ผมผมกลัวไปล้มนะ
เวลานี่จ่ายจ่ายก็ได้จ่ายคือบอกก็ได้ตัว
เดี๋ยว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 กินเบียร์เดี๋ยวกินเบียร์
ส่งเขาหัวเสาอ่ะ
น้ำหาปลานิ่มสีบ่พอไม่ใช่ปลานิ่มสี
พูดอยู่พูด
ยิงยิงกันขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เล่นเล่นเล่น
คือบุรีขาวะ
คือสกัดดาวรุ่งไอ้ต้อมเอ้ย
ลงมาลงมาก่อนเดี๋ยวจะ เร็วเร็วเร็ว เอาแล้วนอกไหม เอาไหมเอานอกครับเอานอก
เอ๊ะพวกอะไรวะ
วัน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 
หิวหิวหิว เสิร์ฟไปเขาเปิดหัวน่ะ
เร็ว
ใส่
มาเฉยเลย ดีครับดี ดีก่อนดีก่อน สุดเลยต้องสุดเลย ลงแล้วลูกนี้ลงนะ
ตีออกซ้ายหลายๆปิว ตีออกซ้ายหลายๆ เออ เพราะว่าถ้าโตที่เตะขวมขวมปุ๊บมันออก เตะพยายามเตะหนีออกซ้ายหลายๆ เสิร์ฟออกซ้ายหลายๆเสิร์ฟไปเขาเปิดโหลด เปิดหัวน่ะเสิร์ฟสิพ่เปิดได้พ่อสิบหน่วยอยู่บ่ บ่ขามสับห้า
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไหม
ไม่ไม่เบรกก่อนเล่นเกมไปหน่อย เราไปเล่นไม่ต้องไปเล่นเสิร์ฟข้ามไปวัดเลย
สายหลายๆสายหลายๆ ถ้าดีก็คือหนีไปเลย เอาไหมน้องเอาไหม สายหลาย
ข้ามไปข้ามไป ข้ามไป
สุดเท่ากับถือสายเขาล่ะ
หาตัวยกไปอย่างนี้แม่งเลย
เออ เออ เออ
ไปไปไป
ไปเรื่อยเปรี้ยวไปเรื่อย ใช่เรื่อยๆใช่เรื่อยๆใช่เรื่อยป้อนใช่เรื่อย
เก้าสิบเอ็ด
โค้ชทำไมไม่แก้เกม
ข้ามไปแล้วข้ามไป
เออเขาเปิดโหลด ออกออก เปรี้ยวสองแต้มแล้วนี่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ขาคมขาคมเสือคมปุ๊บได้เลยเลยแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตัวทำเหมือน
เดี๋ยวนิ่งๆไว้ข้ามไป
ใส่เลย
ข้ามไปมีโอกาสหน่อยๆครับ นี่แหละนี่แหละ
เออ
คู่ต่อไปครับสนามหนึ่งน้องมิตาพบกับซอมิงการช่างครับ ซอมิงการช่างครับ
เฮ้ย
ครับน้องมิตา สนามสองพบกันระหว่าง เอส เค ไฟฟ้าพบกับสิงห์กอไผ่ครับ นักกีฬาวอร์มรอเลยนะครับ
ทันละทันละทันละ
เอาขึ้น กัดไป ได้อยู่ได้อยู่น้องได้อยู่กัดแขวครับน้อยเดียว ได้อยู่ได้อยู่ เอาตัวกันเข้ามา
ใส่อยู่ใส่อยู่
สวย
เตะได้เปรี้ยวเตะได้
เอาแสบเขาเลยนั่น
เอาไหมเอาไหม
นิดเดียวนิดเดียว เอาออกไป ออกมา
เตะได้เปรี้ยวเตะได้
ไปดอกมาใจเย็นขอไปแล้วน้องป๊า ขอหรือยัง
เร็ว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  ในมือเจ้าของ เออเตะในมือเจ้าของ เอาทันอยู่ ใจเด็กใส่โหลด
เอาได้อยู่น้องได้อยู่ สวย เออ เยี่ยมน้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยกน้ำหนักขาให้ได้แค่นั้นนะ
ไปน้องไปย่างไป ตำรวจพร้อม เยี่ยม ไปไหนจ้าไปเลย นั่นเลยเอาน่ะ มาไปเสียตัวนี่ ขนาดตัวท่านตำรวจเล่นนี่นี่ ไปน้องไปเข้าไปเข้าไปอีก เล็กก็สควอตไว้ เออเพิ่มการเดอยู่แล้ว
โอกาสได้แล้วโอกาสได้แล้ว
ไป ไปนะ
โอกาสได้แล้ว
เอา
โอกาสได้แล้ว
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย ไปไปโอ้เก็บสดเลยเอาซ้ำเอา เออ
เอาล็อกไว้แล้วล็อกไว้นะ เฮ้ย เด็กด้วย อยู่เฉยๆนั่น
เดี๋ยว
เฮ้ยเสาเสาเสา ออก
แต่ละมั่งนะ ตัวได้เข้าบ้านกันเนาะ
บอกเขาประกาศเลยแล้ว เขาเตะอะไรกันเขาเตะอะไรกัน
เอาลองเอาลองเอา อยู่นะอยู่นะ อ้าว ประมาณใจแล้ว
แต่ก่อนเขาประกาศเลยแล้วเร็ว ข้ามไปได้ข้ามไปได้ จะได้กระไรเตะลูกนี้ก็พ่อ
เยี่ยม
สวยมากเลยกระชากกระชากเตะไปเตะเอวเตะเอว
เปิดเปิดเปิดเอาเปิดเตะ เปิดเตะ เยี่ยม
เออ
โอ้
เฮ้ย
นิดเดียวน้องนิดเดียวเบอร์หนัง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วคุกคุกคุกมันดีแล้วคุกมันดีแล้ว
เสียใจนิดหน่อย ดีแล้วดีแล้ว ทำดีแล้วสิทว่าจังไดสนามมันก็ดีแล้ว ไม่ได้เดียวดีแล้ว ไปน้องไม้สวย เยี่ยม
เออเอาเออเอา เดี๋ยวระบบไปเที่ยว
สวัสดีครับโอ้มาจากไหนกันน้อง
มาโดนครับเห็นตัวท่านในยางมาจะมานั่งกินเบียร์ก็ถ่ายเขาเลย
บ่ บ่ ไอ้ใส่ข้าคอน
ครับ
โอ้แน่นอนเพื่อนเลย คือว่ามันลงสนามเนี่ย
เออเฮ้ย
เดินเต็ม
บอกไปยังเขาพื้นกัน
บกบางว่าเถอะน้องเลยบางลงไป หาเรียน
เดี๋ยว อาเตะถ่วมมันมันมันเสียงแห้งเนี่ย
เปิดแน่กดแน่กำลังใจน้องนุ่ง
เตะเตะทางเด้อ
เร็ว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 
นิดเดียวนิดเดียว
ส่งสวยส่งสวย
ฝ่าบอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหม
เขาอยู่จังหวะพอดี
บิดบิดนิดนึง บิดอีกนิดนึงหรือบิดเลย บล็อกก็บ่ใหญ่เลย
ถูกพอดี
บอกคือบอกคือข่อยบอกดี
ครับ
บอกดี
ครับดีคือ บิดบิดนิดนึงเนาะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ช้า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 
เออ
เออเตะขา
เออ
บ่ขามบ่
หลายบ่
ยาก
เอาไหม
เอาไหมน้องไหมไหม
ไม่ไปเตะกลับคืน
เย็นเย็น
อย่าอย่าอันอย่าดึงเจ้าของ มันเมื่อยเจ้าของคือ
กระบากระแตกวันนี้ กินไปอย่าไปคิด
เจ็บมือเจ็บมือมือแตก
แข็งน้ำแข็งอันนู้นน้ำเย็นประคบเนี่ย
เอาเตะแต้มแต้มเตะแต้ม เท่าไหร่ละแต้ม
ต้องดอกไงวะ
เท่าไหร่
เอาอย่างน้องไปยัง
เอาสองแต้มเอง
บ่ได้ ลูกลึกเตะก่อนเอา
นิดเดียว
ได้อยู่
ใส่ ออก
ออก ออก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 
เอาได้เว้ยกันทะลักได้
ออกเยอะเลย
ฟิว ฟิวพยายาม พยายามสายหลายๆสายหลายๆตัวทำหลายๆตัวทำเปิดออกเขาก็ได้เปิดบ่ออกเขาเด่นเองอ่ะ
เตะบอลเหี่ยว โดด
เออ
ทำมันลอยเลย
ลูกเดียวเลยขึ้นหลายละบาทนี่
พยายามจี้หลายๆ เขาเปิดได้ก็คือให้เขาไปเลยเปิดบ่ได้เขาก็เล่นเองอ่ะเข้าใจว่าเปียว
ตำรวจเสียงดังเลยตำรวจ
เอาข้ามไปข้ามไปข้ามไป
เข้าใจอยู่บ่
เอาตามใจเจ้าของเลย
ออกก็ดีเขา เปิดบ่ได้เขาเล่นเองอ่ะ เออ
ในสนามที่หนึ่งครับอบตผักแพรวพบน้องมีตาครับ
เกิด
ปล่อยเขาปล่อยเขา
นักกีฬาเชิญที่สนามด้วยครับ
แต้มทุกลูกด้วยเปียว
เจ็บตัวทั้งแค่ของคือนะ
เขาเขาต้องลองไปขึ้นนะเขาต้องลองไปขึ้นนะ
ละเอียดนิดนึงแต้มนี่เพราะว่าปลายเส้นเหรอ
เอาท่านนั้นไปสนามบัด
เตะใส่ได้เบิด
บอก
อ้าวนิดเดียวโรยเลย
เออ
เฮ้ยบอก
เออ สวยเว้ยลูกนี้
เบอร์เข่าเอลอยู่เอาไหม
สวย
ดีละดีละดีแล้ว
มามาดำกระดำ เอาอยู่
ลูกโรยเตะก็ได้ยังก็ได้แม่นเจ้าของอยู่แล้วใส่โลด
อิ๋วคุมบล็อกเลยอิ๋ว
มันอยู่ที่จังหวะลูกนี่ล่ะ
อิ๋วคุมบล็อกเลยไปดูจังหวะเอาเลย
มาครับมามา
เออเปิดได้เปิดไปนะ
ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว
ให้เขาไปให้เขาไป
เอาไหมไหม ไม่น้อง ไปหนึ่งหนึ่งกันแหละ
ลอกเอาเด้อ ลอกเอาแต้มนี่ สวยนิดเดียวนิดเดียว เตะน้องเตะ เออ มันอยู่กับลูกเสือเด้อเปียว ขึ้นขึ้น
สุดยอดน้องสุดยอด
วิธีทำฟ้อน
มั่นใจกับจังเสือซ่าๆก็ได้ไม่ต้องเฝ้า ขึ้น เออนิดเดียว เอ
สวย
อ
หนักแล้วเห็นบ่นั่น
เอานิดเดียวเลยใส่เปียวใส่
เอา
เฮ้ยเอ้านิดเดียวแค่นี้
สวยเปรี้ยวสวยสอง
แจมแจม เปียว เสือใส่ตัว เสือใส่ตัวเตะเขาเขาเปิด
มึงจะเอาแห้งจีล่ะ
บอก <laughs> กูเปิด
ตามที่ของเนี่ยเอาตามของเอาตามของเอาตามของ
ได้กับเขาได้ ผ่านก็คือเขาผ่านไปเลย
เออ
โอเค
การจังหวะที่เราเคยเสิร์ฟ
ขึ้นเอาขึ้นเอาใจเย็นนะซ่า
ไป
เออ เออ
เออ
เฮ้ย
เน้นไม่ข้ามไม่เดียวเปรียว สมกับจำสลากได้ในแม่บุ้ย ยังยังยังไม่จบยัง
อย่าเบ้า
เดี๋ยว
ไม่จบ
อย่าเบ้าอย่าเบ้า
บ่ต้องฟ้าวเด้อ
มันยังไม่จบ
เดี๋ยวลองฟ้าวตะกร้อในมือ
ดีใจยังไม่ได้เกมอยู่
ซาทุ่มทุ่มตะกร้อทุ่มยังเออผ่อนคลาย ผ่อนคลายแล้วยังตั้งสติเอา เยี่ยม
ซาแล้วเห็นบ่นั่นซาแล้วปล่อยเลย
ยืน
อยู่ได้นะเขายังสูงอยู่เลยนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตีเอา ถือว่าเสิร์ฟดีเด้
เสิร์ฟดีแล้วเสิร์ฟดีแล้ว
ในที่มันว่าได้เข่ารอบเอง
ถือว่าสุดเติบอยู่
เตะอยู่
ลูกนี้แย่พลาดเด้อ
ใช่เปรียวแล้วว่าฝันฝันหัวเด้อ
อย่าพลาดเปิดให้ได้ นิดเดียวนิดเดียวแค่นั้นลอยเลย
ง่าย ง่ายเออ
ยาวแน่นอนเฮ้ย
ไม่น้องไม่ไป
ไม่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 เราอีกทีก่อน
ไปเบียดหัวผลเนาะ
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ไม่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 
ลูกแบบนี้ต้องโล่ยโล่ยโล่ยของกลางเน็ตเลย
สอบเกมดีไปน้ำผมไปยัง กัดแก้วเอาซื้อแต่ก็เต็มทุกวัน
แต่แต้มนี้ได้สบายนะผา เอาไหมเด้อนิดเดียวแต้มนี่เอาไหม อดทนเอา เปิดเอาเปิดเอาเอา
เดี๋ยวเอาเอา
นิดเดียวยกเลยสวยงาม เออ เตะได้เบิดได้เปรียวเพราะว่าเขาขาเตะได้ ตัวเลือกได้เลย
มันยกไปไกลนะมันเรียบร้อยไปแล้วไปเลยไม่ได้อะไรเกมไป
เล่นขาเออเล่น
เอาซาซาไม่ต้องเฝ้า คือเอา เป้าเดียวนะเป้าเดียวนะ เปิดได้ก็เปิดไป เอ
สวยงามเลยตัวนั้นเต็มบอลกับเปียว
อ
รถ
เออ
ไว้เขา
บอกเป็นยังเตียว
อะไรยี่สี่เท่าวะ
รู้ไหม
นั่นกันเลย
ถามหาอยู่
พักพักโดนโผดว่าวิ่ง วิ่งเลยครับบ้านเรานี่วิ่งเลยตอนแรกว่าวิ่งเนี่ยพักโดน
มึงลองกูไปนานว่ากูอยู่เดือน
ทำเมื่อยกับยกข้าวเปียวยกแขนขึ้นสูงหายใจ
ลูกนี้สบายสบาย
ยกแขนขึ้นสูงหายใจเออ
แล้วประกันพัก
ยืดเส้นยืดสาย เฮ้ยเอออาจจะได้ไม่ได้แต้มน้องเลย
บกล้าวัดดอกบกล้าวัดดอก
เฮ้ยมันได้
แม่ยี่สี่เท่าอีกแล้วบ่
อ๋อคนละม้วนคนละม้วนตัดที่ตัวนั้น
จะดีบอกเด้อ
มีห้างเอาลวด
ซ่าเดี๋ยว
เดียวเดียว
ใส่เลย
เออ